สวัสดีครับพบกับช่องเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผม นี่ ไล่ไปต้นสุดท้ายแล้วเสร็จสับเรียบร้อย ที่ห้าโมงครึ่งนะครับลุงเดียกับปล่อยเด็กๆสักพักครับผมก่อนมืด รวดเร็วทันใจ แบบไม่พอนะครับซ่อง สองเส้านี้นะครับสามเส้า มาทีหลังครับ เลยเอาเป็นแบบไม้นะครับผมแบบสำเร็จไม่พอ ดีๆอย่าไปกวนนะอย่าไปกวนนะ มานี่มาดีๆมานี่ ไปออกไปทุ่งนาก่อนไปไป ไปไป สองเสานี้เข้ากับ คนนะครับผมนะจะหมายแบบนะ แบบสำเร็จไม่พอครับผม ลอยเด็กๆไปครับ มานี่บุญรอดมานี่ดูเจ้าของนาก็ด้วยตาดีๆหน่อย ก็ไปยัง <laughs> ชอบจริงครับกลับไปเออกลาง ทุ่งนาเขา เสียโดยังยังไม่เห็นที่นะ เดี๋ยวเสียโดเห็นกันมาแล้วครับนนไปแล้วดีๆไปแล้ว เขาเห็นนกครับ <laughs> วิ่งไปตุลิตุลินะ มีรังนะครับนกกัวคว้านนะครับรังอยู่ในโพรงนะครับลงเดียเห็นแล้วครับซึ่งก็เอาเอาดินไปอุดปากรังไว้ แต่ก็มีมีมีรู ประมาณว่าใส่เหยื่อไปนิดนึง ประมาณว่าเขาไปหาเหยื่อซึ่งก็ยอดไปในรู ลงเดียเห็นลูกมันแล้วครับ แต่ขี้เกียจไปทำลายนะ ขี้เกียจเลี้ยงครับผมสวยจริงนกกัวคว้านลูกนกเนาะ แต่ไม่อยากเลี้ยงเลยครับปล่อยก็ธรรมชาติ นั่นนะครับ เอฟ ซี มันจะมีต้นไม้อยู่ต้นนึงนะเดี๋ยวลงเดียวให้ดู อ่านั่นครับ อ่าเนี่ยครับผม อ่ามันจะมีรังนกวัววัวคว้านอยู่นะครับหลายวันแล้วนะครับที่ลุงเดียไปเห็นนะครับ ลุงเดียยืนใต้คลิปอยู่แบบนี้แหละแต่เห็น มัน ปอนเยื่ออยู่นะครับ ก็เลยเดินไปดูแต่ก็ไม่อยากทำลายก็เนาะ ไม่อยากเอามาเลี้ยง ปล่อยเป็นธรรมชาติไปครับ อืม อืม นี่เหลืออีกสองเสานะครับ สองสี่เสานะครับแบบ สำเร็จรูปหนึ่งเสา สามเสาครับผม เสาที่ว่าอันนั้นก็เทไปแล้วนะครับเหลือสามเสา กาวแบบเองสองนะครับ สำเร็จรูปอีกหนึ่ง จบงานครับวันนี้แป๊บเดียว ดีฝนไม่ตกนะครับผมได้เต็มวัน แน่นอนครับทีมงานจุดนี้ครับทีมงานจรวดเจจำปีนะครับผมเนาะ เจอยู่ผลคอนะครับผมไม่ไกลนะครับ โพนคอก็ไปจากนี้ไม่ไกล นะครับ อืม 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 ไปเล่นกันไกลๆบ้างอ่ะพอทีเขาให้ไปเล่นไป เออเนาะ <laughs> ตึงตีพอก็เรียกให้กลับบ้านไม่มากัน ตอนนี้ก็ปล่อยไปเล่นไกลๆไม่ไปกัน อืมดู โอ้เต่าแกครับ เต่าแกโรงซี่นะครับ เอายาไม้วัวอีกแล้วซ่องกันรถ ปูนะครับ <laughs> เต่าแกโรงสี ลุงคุณจางนะครับพระเอกจองบานางเรียกว่าเต่าแกโรงซี่กับเมื่อวาน <laughs> วันซืนกับที่วันข้าวเต่าแกโรงสีใหญ่ <laughs> ก็ยอกันได้ครับกำกำกัน กะยันกับปู อยู่ไม่หนึ่งไงแก นี่ครับเรือสองเสา ก็เป็นอันจบงานวันนี้นะครับผม คือทำงานนะครับเป็นขั้นตอนแล้วก็ คนงานเป็นงานกันทุกคนนะครับผม ไม่ต้องไล่กันมากแน่นอนจริงครับ ดูงานเรื่อยๆเนิบๆแต่ไปเร็วครับผม เพราะว่าทุกคนมีหน้าที่นะครับเป็นงานกันทุกคนครับ รู้งานรู้หน้าที่ แบ่งเป็นขั้นตอนเป็นสัดส่วนดี วางระบบได้ดีครับ คือผู้นายว่าใจคนเป็นรู้ว่าคนไหนแบบไหนอะไรยังไงไม่ต้องรอกัน ทดแทนกันได้หมดครับไม่ว่าต่างยิ่งต่างใจ ก้าวมือกับปูปูนายว่า ฝูเตรียมในก้าวมือกันมากๆครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวเจ้าของก็มาเดี๋ยวโดนแหละ โดนทั้งพ่อเดี๋ยวโดนทั้งลูกแหละ เอออย่าไปฟัดกันนี่มาฟัดกันบนนี้นี่มาเร็วมา ขึ้นมาบนนี้มา เออ เออขึ้นมาเล่นกันบนนี้อ่ะ นานนานนานไอเด็กแก่แดดแน่แน่แน่ นาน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 เด็กแก่แดดดูครับดูดู เอฟ ซี ดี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  โอ้กับป้อมป้าน สวยงามครับที่นี่ เลือด่านนี้แหละครับผมเนาะด่านนี้ถ้าได้ใส่กัน แต่ก็เป็นคาวบอยก็ดีเหมือนกันครับผมได้โปร่งบ้าง นะครับ กำแพงตึกมดก็มันดูไม่ลมไม่ไข่โปร่งเหมือนกันครับผม นาน แล้วไปลุยขี้ตมทำไมฮะบุญรอด ขึ้นมา มันฟังได้ที่ไหนครับ เอฟ ซี ดูมันรู้มันได้ยิน รู้เรื่องทุกอย่างแน่แน่ ขึ้นมา มึนนี่ดูมาเร็ว อ๋อ ดูดูดูมัน มันรู้ทุกอย่างกับมัน มึน นุ่นพ่อไปแล้วนุ่นเร็ว <laughs> มามึนครับ ยังทำเดินแบบ กวนเราด้วยครับผม มันรู้ว่าเราว่าลุงเดียเรียกไม่ให้เล่นขี้ตม อืมเห็นไหมเห็นไหมพอเปลื้อลุงเดียเอาหลายๆนะ นั่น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  มามึน <laughs> นี่ครับผม เสร็จสับเรียบร้อยครับ สองเสา จบวันนี้ปิดจ็อบหนึ่งวัน พรุ่งนี้ก็ลุยไม้กันต่อนะครับทีมงานจรวดของเจ๊จำปีนะครับผมนะสุดยอดครับผม ฝากติดตามจองลุงเดียด้วยนะครับ ทีมล่างบ้านน้อง ผู้รับเหมารายใหญ่ตำตาจะมานะครับผมคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม